โอเค ได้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  อุ้ยฝายังเย็นอยู่เลยอ่ะ เหลือเชื่อป่ะ โอ้ลายสวยมากเลยอ่ะ ดูสิเธอเป็นดอกไม้อ่ะ
ฉันเลือก ถูกต้องฉันเลือกเองเลยลายนี้
อุ้ย เก๋อ่ะ
ทราบค่ะว่าแหวนพร้อมแล้วมีคนบอกในหูค่ะ
โอ้เย็น เย็นเจี๊ยบเลยตายแล้ว เฮ้ย หนาวเลยเนี่ย
ไป
ราคาเท่าไหร่เนี่ย ใบเนี้ย เท่าไหร่นะ สี่ร้อย
พันสี่ร้อย
สี่ร้อย
พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อย
ใครตั้งอ่ะ เพิ่มดีไหม
พันสี่ร้อยกระติกเบลเลอร์เลยอ่ะ
มันดีเกินราคามาก
อุ้ย เย็นไปถึงกระเพาะปัสสาวะแล้วเนี่ย
ไป ไป
ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ ดูสินึกว่ามันจะหนักเลยดูสิ
เดี๋ยวขอลองก่อน
ดูดิ โอ้โห แข็งแรงทนทาน
จริงด้วย
แจกฟรีเอาไหมเดี๋ยวโยนไปใครรับได้เอาไปเลย
ไป แหวนพร้อมนานแล้วก็พูดอีกที